วันนี้ทีมงานสะพานบุญครูหนึ่งได้เดินทางไปที่ตำบลห้วยปูลิง ได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยและผู้พิการติดเตียงใน3หมู่บ้าน คือ 1. หมู่บ้านห้วยกล้วย ได้ไปเยี่ยมนายประสงค์ธีระธารา อายุ 29 ปี ซึ่งได้รับอุบัติเหตุมาเป็นเวลา 1 ปี ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มีเพียงพี่สาวที่ดูแล หมู่บ้านที่ 2 เป็นหมู่บ้านป่าคา จำนวน 2 ราย คือ นายหัสดิน อายุ 27 ปี พิการจากโรคไข้สมองอักเสบ มาเป็นเวลา 25 ปี อยู่บ้านคนเดียว พ่อแม่กลางวันไปทำไร่ บริเวณศีรษะมีรอยบูดบวมเต็มไปหมด และนายสมัยดูเจ ซึ่งพิการต้องนั่งวีลแชร์ตลอด อยู่บ้านใกล้กับนายหัสดิน และหมู่บ้านที่ 3 คือหมู่บ้านห้วยปมฝาด นางคามู ซึ่งเป็นผู้พิการทางหู อยู่ตัวคนเดียว ซึ่งทางสะพานบุญครูหนึ่งได้มอบแพมเพิร์ส นม ไข่ และอาหารให้ผู้ป่วยทั้งหมด และยังได้แวะที่โรงเรียนบ้านห้วยปมฝาด ได้มอบขนม อาหาร เสื้อผ้า ให้กับเด็กๆนักเรียน และโรงเรียนห้วยปมฝาดอีกด้วย